เนี่ยครับโยกนะครับไปหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย ชุดใหญ่ ครับตัวนี้เราก็ได้แก้งานเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้ใส่มานะครับมั่วซั่วเลยนะครับแล้วก็มีการโยกคลอนนะครับเนี่ยอันนี้หน้าเต็มนะครับ อันนี้หน้าที่มีการแหว่งนะครับสึกหรอไปนะครับเนี่ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับนี่รอยกินนะครับ รอยกินไปเยอะนะครับมันต้องเต็มแบบนี้นะครับทั้งสองข้างสองด้านนะครับอันนี้ลูกปืนแตกหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนใส่ตัวใหม่นะครับ สลักที่ติดมาตีมานะครับก็มันจะมีร่องมีบากของมันนะครับเนี่ย บางคนก็ใส่มามั่วซั่วเลยครับ อันนี้ก็ ตัดทิ้งครับตัดออกเลยนะครับนี่ เสียหมดนะครับแหว่งนะครับใส่ไม่ถูก อันนี้แก้ใหม่หมดนะครับอันนี้ผุนะครับแต่เรา ด้านนี้ดีนะครับก็ ยังดีนะครับที่ยังมีด้านนี้พยุงได้ครับ ตัวนี้ขอให้มีเบ้าที่ดีนะครับแล้วก็เชื่อมแต้มเอา เดี๋ยวรอให้เย็นนะครับเดี๋ยวประกอบนะครับ นี่เปลี่ยน ลูกปืนใหม่หมดนะครับแล้วก็แกน ตัวนี้ครับใหม่นะครับนี้เราตัดทิ้งแล้วครับเพราะว่าไม่ไหวนะครับนี่ แหว่งนะครับแล้วก็ลูกปืนแตกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ตัวใหม่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเสร็จ อันนี้จะเป็นแกนตัวกลางนะครับ ตัวใหม่นะครับลูกปืนด้านในนะครับใหม่หมดนะครับแล้วก็ใส่จาระบีนะครับ ใหม่หมดนะครับด้านในนะครับสลักตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวเก่าครับนี่ ชุดนี้ก็ใช้ตัวเก่านะครับ ด้านนี้ผุหมดเลยนะครับ จะแปลงให้นะครับ แปลงให้จนใช้ได้นะครับลูกปืนข้างในใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็ ใช้ตัวเดิมนะครับ ก็ดีกว่าเดิมนะครับนิ่งกว่าเดิมนะครับ จากที่แบบ สภาพแบบ ที่เทียบให้ดูนะครับ มันแหว่งมันกินนะครับคดหมดนะครับ ไม่คดครับมันมันกินจนเบี้ยวหมดนะครับตอนนี้ก็แน่นกว่าเดิมนะครับ ข้างในนะครับแน่นๆนะครับ เน้นภายในนะครับแน่นนะครับ ล้อก็อาจจะ เนื่องจากใช้งานมายาวนานนะครับ เราก็พยายามให้ ตะเกียบซ้ายขวา balance แบ่งช่องซ้ายขวาได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ล้อนะครับ อันนี้ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะว่า เนื่องจากอายุการใช้งานมายาวนานนะครับ อาจจะตกหลุมตกหลุมตกร่องนะครับต่างๆ นี่ครับตะเกียบซ้ายขวาก็ต้อง balance ให้ เสมอกันนะครับ ไม่เบียดไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดจากวงล้อนะครับ ไม่ได้ศูนย์นะครับเนี่ย แต่นี่ก็คือ แน่นๆนิ่งๆนะครับ ภายในนะครับ ภายในนี้นะครับ โอเคครับ